สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้าน YouTube ครับ พบกันวันนี้ 13 สิงหาคม 2563 ครับ นำความเคลื่อนไหวค่าตอบแทนอสม500 บาท 7 เดือน มาเล่าให้อสมฟังครับ ล่าสุดครับวันนี้ 13 สิงหาคม 2563 มีการประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบกลางของปีงบประมาณ 2563 ครับจำนวนเงิน 3,622 ล้านกว่าบาทนะครับ เพื่อ จ่ายให้กับอสมต่อไปนะครับ วันนี้ 13 สิงหาคมมติครม.อนุมัติงบแล้วนะครับ อนุมัติงบกลาง ขั้นตอนต่อไปครับสำนักงบประมาณจะโอนเงินให้กระทรวงสาธารณสุข ก็คือโอนเงินให้กับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ หลังจากนั้นกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็จะได้ดำเนินการประสานงานกับกรมบัญชีกลางดำเนินการโอนเงินให้กับอสมในลำดับถัดไป ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะโอนได้วันที่เท่าไหร่นะครับ แต่คาดว่าถ้าทำได้ไวก็จะได้ภายในเดือนสิงหาคมครับ ล่าสุดก็คือวันนี้เพิ่งอนุมัติงบกลางนะครับ งบกลาง เป็นยังไงดูรายละเอียดสักนิดครับ วันนี้ 13 สิงหาคมนะครับ เรื่อง ขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 งบกลาง รายการเงินสำรองเพื่อจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในชุมชน คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 งบกลาง รายการเงินสำรองเพื่อจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในกรอบวงเงินไม่เกิน 3,622,319,500 บาท เพื่อเป็นค่าตอบแทนให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครในวงเล็บอสส รวมจำนวนไม่เกิน 1,054,729 คนต่อเดือนระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน 2563 สำหรับโครงการส่งเสริม และสนับสนุนการปฏิบัติงานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อโควิด -19 ในชุมชน ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขเสนอว่าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสมและอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครในวงเล็บอสส ได้รับค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนกันยายน 63 ซึ่งจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยกระทรวงสาธารณสุขได้มอบหมายให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมและอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครอสส ร่วมดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในชุมชนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2563 โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. ให้ความรู้ป้องกันและดูแลสุขภาพตนเองแก่ประชาชน จำนวน 7,424,625 คน 2. เฝ้าระวังและคัดกรองกลุ่มเสี่ยงจำนวน 1,980,000 1,98,782 คน 3. เคาะประตูบ้านต้านภัยโควิด -19 จำนวน 14,020,134 หลังคาเรือน 4. ค้นพบกลุ่มเสี่ยงที่มีอาการและส่งต่อให้แก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจำนวน 3,514 คน นี่ก็คือผลงานของอสม.นะครับแล้วก็ขอรับการสนับสนุนงบกลางในการจ่าย 7 เดือนให้กับอสม.และอสส.กรุงเทพมหานครมติครม.วันนี้ก็อนุมัติให้ใช้งบกลางได้นะครับ รอต่อไปอีกสักหน่อยนะครับคิดว่าคงไม่นานครับท่านอสม.ทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ